สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ Mini Project หัวข้อระบบจองที่พักโรงแรม ที ซี แกรนด์โฮเทลค่ะ ค่ะ ประวัติความเป็นมาของโรงแรม ที ซี แกรนด์โฮเทลนะคะ โรงแรม ที ซี แกรนด์เป็นที่พักอันยอดเยี่ยมสำหรับผู้ไปเยือนสงขลา ไม่ว่าจะเพื่อพักผ่อนท่องเที่ยวหรือติดต่อธุรกิจ ที่พักอยู่ห่างจากใจกลางเมือง สี่จุดหก กิโลเมตร และเดินทางไปยังสถานที่สำคัญต่างๆของเมืองได้อย่างสะดวกค่ะ เนื่องจากที่พักตั้งอยู่ในทำเลที่ดิน ที่เดินทางสะดวก ผู้เข้าพักจึงไปยังสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมต่างๆของเมืองได้โดยง่ายค่ะ โรงแรม ที ซี แกรนด์มีสิ่งอำนวยสะดวกมากมายที่จะทำให้การไปพักผ่อนในสงขลาของท่านคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ ที่พักมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้บริการแก่ผู้เข้าพัก อาทิ ฟรี ไวไฟ ทุกห้อง ไวไฟ ในพื้นที่สาธารณะ ที่พักมีห้องพักจำนวน สี่สิบเอ็ด ห้องให้เลือกสรร ซึ่งล้วนแล้วแต่ให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลายขณะเข้าพัก นอกจากนี้ที่พักยังจัดเตรียมกิจกรรมนันทนาการหลากหลายไว้ให้ผู้เข้าพักได้เพลิดเพลินค่ะ โรงแรม ที ซี แกรนด์คือตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวที่มองหาความผ่อนคลาย สะดวกสบาย และเสน่ห์เสน่ห์ของสงขลาค่ะ ที่อยู่นะคะ ตั้งที่ไทรบุรี ซอย สามสิบเก้า ตำบลบ่อย่าง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลาค่ะ เก้าศูนย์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  โทร ศูนย์เก้าเจ็ดสี่สามสองสี่ศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ ค่ะ ระบบงานเดิมนะคะ ก็จะลูกค้าก็จะเข้ามาติดต่อพนักงานที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ให้พนักงานอ่ะตรวจสอบห้องว่างค่ะ ตรวจสอบห้องว่างแล้วก็ลูกค้าตกลงนะคะ ก็จัดทำสัญญาเช่าค่ะ แล้วก็จ่ายตังค์นะคะ แล้วก็ทำใบเสร็จ แล้วก็บันทึกรายการนะคะ บันทึกรายการเนี่ยก็คือบันทึกแบบเป็นกระดาษนะคะ เป็นเอกสารนะคะ แล้วก็ส่งต่อไปเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็รายงานผู้จัดการค่ะ
ระบบงานใหม่นะคะ ในส่วนของลูกค้า ลูกค้าจะเข้าระบบจองที่พัก เลือกห้องพักที่ต้องการเช่า พร้อมชำระค่ามัดจำ จากนั้นระบบจะทำการส่งใบเสร็จการจองที่พัก ใบเสร็จการชำระค่ามัดจำให้ลูกค้าค่ะ ในส่วนของพนักงาน พนักงานจะจะตรวจสอบห้องว่าง ตรวจสอบข้อมูลลูกค้า และรายงานห้องว่าง รายงานข้อมูลลูกค้าไปยังระบบค่ะ และระบบจะทำการเก็บข้อมูลไปเป็นฐานข้อมูลค่ะ ค่ะปัญหาที่พบนะคะก็จะมีปัญหาด้านการดำเนินงาน ปัญหาด้านพนักงาน แล้วก็ปัญหาด้านเทคโนโลยีค่ะ ปัญหาที่พบในการดำเนินงานนะคะก็จะมีการดำเนินงานล่าช้า ระบบงานไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างความยุ่งยากแก่บุคลากรค่ะ ปัญหาที่พบในพนักงานก็จะมีพนักงานไม่เพียงพอ พนักงานทำงานล่าช้า ปัญหาที่พบในด้านเทคโนโลยี ขาดเทคโนโลยีที่ทันสมัย แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ที่รองรับการทำงานค่ะ ปัญหาทั้งหมดนี้ก็จะส่งผลให้ระบบจองที่พักของเราไม่มีประสิทธิภาพค่ะ